สวัสดีทุกท่านทุกคน ปาติโธ คักคือแน่แต่บาดนี้ ตับหวานว่าซั่น แกงปลา คัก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  โอ้ คนใส่หอยเฮ็ดพี่น้อง ปะโต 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 คักแน่ คักแน่ พู้นน่ะพี่น้อง ตับหวาน เอ้ย แกงปลาใส่หัวปลี ผัดกะเพราก็มา เบ้ย แซ่บๆ นำกันทุกท่านทุกคน แซ่บทะลุฟ้าพู้นละ เอิ้นเทวดามากินนำพู้นแหล้ว ลองเบิ่งซะแล้วเจ้า มา มาพี่น้องมา คักๆ แน่ พู้นน่ะ เว้ามาก็น้ำลายไหล พี่น้องเข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่านนะครับเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องกดแชร์แหน่ เป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่ มาติชมเบิ่งแหน่ว่าเป็นแนวใด เฮ็ดคลิปแนวนี้ ให้เฮ็ดแบบใดต่อไป โอ้ นัวหัวม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่ะ เว้ามาก็น้ำลายไหลแล้วล่ะ ก็สิลอยกินซะบ่ มีสมบ่อยู่ มีสมลงไปอาบน้ำอยู่ ลอยจักบาทซะบ่ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนครับ น้ำลายก็ไหลแล้ว มา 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 แซ่บๆ กันไปเบิ่ง ไปเบิ่ง พู้นน่ะ เอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ล่ะพี่น้อง พู้นน่ะ คัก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  น้ำลายแตกแล้ว สดจักหน่อยซะบ่ ลอยกินซะบ่ แกงปลาดุกใส่หัวปลีพี่น้อง น้ำขาวจานพัน ลาบตับหวาน ก้อยตับหวาน ลาบตับหวาน เอาก้อยกับหวาน เอา แล้วแต่สิเอิ้นนะพี่น้อง ก็เอิ้นทั้งเอิ้นทั้งก้อยล่ะ ทั้งลาบทั้งก้อยล่ะ เอา ตับหวาน ตับหวาน แซ่บๆ นำกัน บอกมาแล้ว น้ำลายไหลล่ะพี่น้องเอ้ย ซีมเบิ่งอยู่ จักหน่อยอยู่ โอ้นะ ผัดกะเพราก็เป็นตาแซ่บ แกงปลาเฮา โอ้ย สวยกว่าไง ผักแกมผักแหนมเฮาพุ้นละ กะหล่ำปลี เบิ่งติล่ะ ลาบก้อยเฮา คักแน่ เอ้ย คักคักคัก ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ พุ้นนะ เอ้ย คักคักคัก เอา ซูมลงไป เบิ่งใกล้ๆ เลย ตับหวานเฮา ปะโต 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 คักแน่ คักแน่ พุ้นนะ อันผัดกะเพราก็คักคัก มันแกงปลาบาดนี้ เบ้ย น้ำขาวจานพานโลด แกงปลาใส่หัวปลี ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องป้องปาย เอ้า อำลาพาจาก ขอบคุณ ขอบคุณครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่านครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องกดแชร์แหน่เด้อ เป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่พี่น้อง เอา ไปละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย